อันนี้นะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยน้องปั๊บมาปุ๊บ มันจะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมว่าเพิ่มนะครับอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเรามาดูในส่วนนี้นะครับ เราจะมาดูที่ Final Damage Reduction นะครับ ก็คือเพิ่มมา สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตรงบรรทัดที่สองทางขวานะครับ โอเค นะ ก็เป็นส่วนหนึ่งกับของที่น้องเนี่ยบวกให้เรานะครับ เราจะดูที่ Final Damage Reduction นะ เพราะว่าไอ้ค่า Final P Damage อ่ะ คือมันเยอะมากเลย อันนี้คือน้องบวกแล้วให้แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวน้องจะค่อยๆกระพริบใช่ไหม เหลือกี่วิ สี่วิ โอเค ผมเปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ กลับมานะครับ เป็นสอง สองชั้น แล้วก็เป็นที่ สิบ กว่าวิเหมือนเดิมนะครับผม สองชั้นเรามาดู stat นะครับ ว่ามันบวกเป็น สอง ชั้นจริงไหม ก็คือ Final นะครับ Damage Reduction เออ มันขึ้นมาที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามันได้ผลของ สอง ชั้นจริงๆ นะ แล้วก็มันจะ cooldown เท่าไหร่ มันจะ cooldown สามสิบหก วิ แสดงว่าถ้าหากเรากดตอนที่มันกระพริบอะ เราต้องมีทั้งหมด สี่ ตัว มันจะได้เป็นแบบวนวน loop พอดี แล้วก็กลายเป็น refresh ใหม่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 เรื่อยๆ ถามว่าตามตามทฤษฎีอะ คือมันสามารถใช้ได้ แล้วมัน boost ได้จนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือความแรงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะต้องมานั่งวนเปลี่ยนตัวน้องเนี่ยตลอดเวลา ถามว่าคุ้มไหม มันก็คุ้มอะ เพราะว่า damage เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมนี้มันคืออะไรที่ อะไรที่ยากมากนะ เออ ถ้าทำน้องสองชั้นเท่ากับการ์ดเบนินบอลูใบหนึ่ง ใช่ แต่คราวนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถามว่าใช้ใน เค วี เอ็ม ได้ไหม ก็คือน้องสี่ตัว ได้ แต่เราจะหาน้องได้ถึงสี่ตัวหรือเปล่า อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ ใช่ สูงสุดได้ห้าชั้น ถ้าหากเราวนลูปได้ มันก็คล้ายๆกับตอนที่เราใช้อาวุธเงาอันนี้ อาวุธเงาแอมบูช อืม เนี่ย มันจะท้อน เอ่อ มันจะ มันจะพอใช้ปุ๊บ มันจะติดใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะอยู่นานได้แค่ สิบสอง วิ ถ้าหากเราใช้ซ้ำอีกทีนึง มันก็จะเพิ่ม เพิ่มทีละชั้น ทีละชั้นเรื่อยๆ นะ ของแอมบูชก็คืออันนี้นะครับ มันก็จะรี รีใหม่ รีใหม่ รีใหม่เรื่อยๆ เมื่อเราใช้แอมบูชซ้ำไปซ้ำมา คือน้อง น้องต่ายคือเทคนิคเดียวกันเลย ใช้วิธีเดียวกันเลย ในกรณีที่เราตีบอสกิล บอสใต้บ้าน บอส เอ่อ Underworld Gate หรืออะไรพวกนี้ครับ เราสามารถเอาเทคนิคนี้มาใช้ได้จริง อืม แต่ว่าถ้าเป็นบอสทั่วไปที่ตอนนี้ ยี่สิบสอง วิตาย หนึ่งนาทีตายอย่างเงี้ย กว่าเราจะวน กว่าเราจะหลบ skill กว่าจะอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันใช้ ใช้ไม่ได้จริงนะ สำหรับสายฟรีที่แบบว่าเตรียม เตรียม diamond ไว้แล้ว แล้วคิดว่าจะเล่นกิจกรรมนี้ครับ อันนี้เป็นหนึ่งอันที่น่าสนใจที่สามารถเอามาใช้ได้นะ ก็สามารถ boost damage ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ย้ำนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเยอะมาก แต่คุณต้องมีน้องอย่างน้อย อย่างน้อยๆคือ สี่ ตัว อืม แล้วก็สลับสลับ แล้วก็สลับให้ถูกแล้วกัน เพราะอย่างผมเองเนี่ย ขนาดเลเวลต่างกันอะ ผมยังสลับไม่ค่อยถูกเลยดูดิ เนี่ยเห็นนะ ไอ้ที่ดูที่ตาตาสัญลักษณ์ใต้ชื่อผมนะ มันกระพริบกระพริบผมก็กดเปลี่ยน เออ เรียกน้องอีกตัวหนึ่งขึ้นมา ใช่ไหม เออ แค่นั้นเอง มันก็จะกลายเป็นว่าซ้อนทับ ซ้อนทับ ซ้อนทับ ซ้อนทับไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หุ่นฟาง แต่ผมไม่มั่นใจไงว่าหุ่นฟางมัน มัน test ได้เปล่า แต่คิดว่า test ได้แหละมั้ง ผมจำได้ว่าหุ่นฟางมันเปลี่ยนเพชรไม่ได้ ใน ในขณะที่อยู่ในหุ่นฟาง อ่ะ นี่น้อง buff ใช่ไหม ผมกดซ้ำอีกทีนึง น้องจะ buff เป็นสองขั้น อ่ะ นี่น้อง buff ซ้ำเป็นสองขั้น ถ้ามีสามตัวก็สามขั้น สี่ขั้น ห้าขั้น อัพไปเรื่อยๆ ในนี้มันจะเขียนแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งขั้นนะครับ อย่างที่ผม test ไปตอนเมื่อกี้นี้ตอนกับไม้แดงนะ test หลายทีมาก <laughs> อันนี้ใช่ไหมครับ โซดิซอยเยอร์นะครับ ธรรมดาอยู่ที่ ห้าแสนสี่ ห้าแสนสี่ นะ เราน้อง buff กัน น้องจะ buff ไหมอ่ะ อ่า น้อง buff และ buff หนึ่งขั้นนะครับ โซดิซอยเยอร์นะครับ ห้าแสนเจ็ด buff อีกหนึ่งขั้นนะครับ โซดิซอยเยอร์ ปึ้ง ห้าแสนแปด นี่แหละครับ นี่แหละครับ คือความลับของการมีน้องหลายๆตัวนะครับผม เราสามารถ buff เอง และ buff อย่างเงี้ย มันไม่ได้ buff แค่ตัวเราคนเดียว มัน buff ทั้งตี้ เออ ปัญหาคือมัน buff ทั้งตี้ นะฮะ ถ้าหากว่าพระใช้แล้วก็ buff ให้กับตัว damage ก็ได้นะ มันก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าฮันใช้ระหว่างล่าบอสก็ได้ คราวนี้ขึ้นอยู่กับว่าคนใช้ก็คือจะต้องแบบคล่องกับการเปลี่ยน เปลี่ยนน้องไปเปลี่ยนน้องมา อืม เนี่ย เปลี่ยนน้องไปเปลี่ยนน้องมาอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันก็ มันก็ไม่ได้ผล ใช่ ถ้าเป็น จี วี จี ใช่ไหมครับ ก็กด มันต้องมีตีนิดนึงก่อนเพื่อให้น้องใช้ skill นะครับ อาจจะแบบตอนจังหวะกำลังจะเข้า warp อะใช้ครั้งที่หนึ่ง ใช้ครั้งที่สอง ใช้ครั้งที่สาม ใช้ครั้งที่สี่ ใช้ครั้งที่ห้า พอใช้ครบครั้งที่ห้าปุ๊บ เราลด damage reduction นะครับ ก็คือ final damage reduction เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึกขึ้นอีกนะครับ โดน damage เบาลงไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือโคตรโกงบอกเลยว่าเทคนิคนี้โคตรโกงนะครับ แต่ผมว่ามันไม่เหมาะกับแอดอะ เพราะเราต้องแบบฟุบฟับฟุบฟับตลอดเวลา มันมี movement ตลอดเวลา เออ มันยากนะ มี movement ตลอดเวลา แล้วต้องมานั่งกดเปลี่ยนเพชรเรื่อยๆอย่างเงี้ย อ่ะ ฟาร์มเร็วหน่อย ฟาร์มเร็วหน่อย อ่ะ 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 ชืบ อ่ะ นี่เห็นไหม ผม buff ดูใส่เกราะ ดู ดู นี่ดูผมสามารถมี buff เพิ่มขึ้นได้มาทั้งหมดหก buff อะ <laughs> นี่แหละครับสาย tamer ครับ เออผมจะดูว่ามันได้ทั้งตี้ป่ะ อ่ะหนึ่ง ปึ๊บ สอง โหถ้าได้อย่างนี้จริงๆนี่โซโล่ได้เลยนะ บาสได้ทั้งตี้ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลง stream แล้วนะครับผมก็น่าจะได้แค่ประมาณนี้นะ เอาล่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับผมถ้าตอบได้เดี๋ยวตอบให้ครับผมโดยเฉพาะคำถามเกี่ยวกับเรื่องแอดมิดนะ อันนี้ผมตอบได้ชัดเจนที่สุดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะครับผมเป็นเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ จะได้มาบ่อยๆนะ โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ